คลิปนี้นุ่นจะมารีวิวน้ำหอมแบรนด์ LUXBAY นะคะ น้ำหอมแบรนด์ไทยที่เทียบเท่าแบรนด์ระดับโลกค่ะทุกคน มันหอมมากจริงๆค่ะ ไม่ใช่หน้าม้านะคะ นุ่นใช้เองจริงๆ ก็เลยจะมารีวิวค่ะ น้ำหอมแบรนด์ LUXBAY นะคะ มันจะเป็นแบบ perfume เลยนะคะทุกคน มันจะหอม 16-24 ชั่วโมงเลยนะคะ เจ้าของแบรนด์เขาเคลมว่าอย่างนั้นค่ะ เราก็เลยต้องลองนะทุกคน เพราะว่าคือปกติอะใช้แต่เคาน์เตอร์แบรนด์เนาะ มันถึงจะหอมติดตัวเนาะ แต่คือยี่ห้อเนี้ยมันหอมติดตัวจริงๆนะคะ เราแบบทดลองแล้ว แล้วสีที่เราได้ลองนะคะ ก็จะคือสีชมพูค่ะ เป็นกลิ่น RichGirl นะคะ หอมแบบหอมหวานๆละมุนผู้ดีเหมือนลูกคุณหนูอะค่ะทุกคน ถ้าใครชอบแบบแนวนี้ก็คือสีชมพูไปเลยนะคะ ส่วนสีดำนะคะกลิ่น LuxuryGirl ค่ะ หอมแบบหอมแพง หอมเท่ หอมแบบ ยั่วยวนนะคะ นุ่นว่าสีดำเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะ แนวแบบเท่ๆ สปอร์ตๆ แล้วทั้งสองสีนะคะ หอมแบบติดตัวค่ะ แล้วก็ไม่เวียนหัวเลยนะคะ แบบชอบมากๆจริงๆค่ะ แล้วแบรนด์เนี้ยเขายังมีอีกหลายกลิ่นเลยนะคะทุกคน ก็ลองไปหาใช้กันดูนะคะ ลองไปตำกันมาดูค่ะ แต่2กลิ่นนี้สีชมพูกับสีดำนุ่นให้ผ่านเลยค่ะ ส่วนตัวแพคเกจจิ้งก็หรูหราหมาเห่ามากเกินราคามากๆเลยค่ะ ทุกคนไปตำกันนะคะที่เพจนี้เลยแม่ค้าเขาจะไลฟ์สดนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย